ความเป็นอย่างอยู่ ที่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานจากบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รุกเข้าหาธรรมทั้งหมด เพื่อ ให้ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิด กับศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมทั้งหมดทุกธรรม ของธรรม กิเลส ของธาตุ เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร หน่วยใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ตลอดเวลาเป็นปกติ ขยายนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ครอบคลุมไปยังทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรม ที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไม่มีสงครามการเบียดเบียนเปลี่ยนไปมา ระหว่างธรรมทั้งหมด เป็น ยุติธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ ที่เป็น กิเลส ที่ยังมีอยู่ในตัวของเรา เป็นโอกาสให้เราได้ เปลี่ยนเป็นบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร โดยการ หยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ค้นเข้าสู่ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นทานศีล สมาธิ ที่ทำให้เกิดเป็นบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หน่วยใหม่ๆ เกิดขึ้น อย่างสมบูรณ์ เป็นงานหน้าที่อาชีพที่แท้จริง ของบารมีสามสิบทัศนี้ โดยร่างกายของเรา เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานไหลเวียน ของ บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทาง เพื่อตรวจตรา ธรรมทั้งหมดที่อยู่ในตัวของเรา เพื่อพัฒนาให้เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหม่ๆ อย่างสมบูรณ์ อยู่ตลอดเวลา รักษาทานศีลสมาธิ ให้เป็นปกติ มากขึ้นไปเรื่อยๆ เพื่อ การรักษารวบรวม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากธรรมทั้งหมด ที่อยู่ในตัวของเรา ในนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ เป็นสถานที่ปลอดภัยไม่ประมาท ดำเนินชีวิตเป็นอย่างอยู่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน จากบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อยู่ในสภาวะปกติ รุกเข้าหา ธรรม ทั้งหมด รุกเข้าหาธรรมกิเลส โลภโกรธหลง เพื่อพัฒนาปรับปรุงให้เกิดเป็นธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆ รวมธาตุ เกิดเป็นสมบัติปัจจัยสี่ ที่ร่มเย็น ที่สร้าง ตัวเองมากขึ้นได้เรื่อยๆ ไม่ขาดแคลน อุดมสมบูรณ์ เป็นสมบัติ ที่ถูกสร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการจาก ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร การสร้างสมบัติที่ได้จากการประคับประคอง หล่อเลี้ยง ซึ่งกันและกันของทุกท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ ด้วย กระแสธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่เกิดจากการหยุดเป็นตัวสำเร็จค้นเข้าสู่ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นอาหาร เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เป็นสมบัติปัจจัยสี่ ที่ร่มเย็น เกิดขึ้นง่ายกว่า วิบัติ ที่เป็น สมบัติปัจจัยสี่ ที่กิเลสหลอกลวง ด้วยการสร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการ จากการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำกิเลสทำอัพยากตาธรรมา เป็นวิบัติปัจจัยสี่ ของกิเลส เกิดขึ้นได้ยากกว่า สมบัติปัจจัยสี่ บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร มักน้อยสันโดษ ไม่อยากได้อยากมีอยากเป็น ผังสำเร็จเวลาของกิเลส รักษารวบรวม ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร หยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ค้นเข้าสู่ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นทานศีลสมาธิที่ปกติ พัฒนาปรับปรุง ประกอบเหตุสังเกตผลทนเอาเถิดประเสริฐนัก ในการหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ยึดส่วนหยาบให้เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรที่มีความละเอียดมากขึ้นไปเรื่อยๆเป็นสมบัติที่ได้จากธรรมทั้งหมด ให้ธรรมทั้งหมด พัฒนาปรับปรุงเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เกิดเป็นสมบัติร่วมกันของธรรมทุกธรรม ครูบาอาจารย์ของเรา นำให้เราอดทนศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัยระลึกนึกคิด รับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมที่สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการ ธรรมทั้งหมดทุกธรรมทุกนิพพาน ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ สร้างที่สุดแห่งธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นเจ้าของสมบัติร่วมกันทั้งหมด ทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่อย่างสะดวกราบรื่น ง่ายดายรวดเร็วครบถ้วนสมบูรณ์ ตลอดที่สุดแห่งธรรมบารมี สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เชิญเราได้ทำหน้าที่ร่วมกันต่อจาก วันเกิดของ น้องอัญชลี เกิดด้วย หยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ คนเข้าสู่ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นเจ้าของสมบัติ ทุกธรรมทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ไปพร้อมๆกับครูบาอาจารย์ของเรา ตลอดที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นสมบัติร่วมกันทั้งหมด ทั้งนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรใหญ่ เป็นเจ้าของสมบัติร่วมกันทั้งหมดทั้งศูนย์กลางอู่มหาสมุทรบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรใหญ่กันทุกท่าน อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ตลอดที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เชิญได้ทำหน้าที่ร่วมกันต่อจ้า